สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องตลับเมตรกันบ้างนะครับสำหรับตลับเมตรทั้ง สี่ ตัวที่ผมเอามารีวิวให้ชมวันนี้จะเป็นของทาง Pumpkin เขานะครับ จริงๆแล้ว Pumpkin เขาก็จะมีหลากหลายตัวมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทั้ง สี่ ตัวที่ผมมาให้ดูเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ Pumpkin Pro นะครับ รหัสชื่อรุ่นจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ นะครับ อ่า นี่ครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัวนี้ครับผม Pumpkin หนึ่งศูนย์สามห้าเจ็ด Ant-Man นะครับ smallest case in the world ก็คือเคสตัวเนี้ยเล็กที่สุดในโลกนะครับ อันนี้คือตามที่เขาว่ามานะ เพราะว่าความยาว แปด เมตร แต่ว่าเคสจะเล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้ แปด เมตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเคสจะใหญ่กว่ากันพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ Pumpkin หนึ่งสามหนึ่งห้าสอง Ant-Man เหมือนกัน ความยาวอยู่ที่ แปด เมตรนะครับ มีการเคลือบไนล่อนมา แล้วก็อายุการใช้งานมากกว่ารุ่นทั่วๆไปถึง ห้า เท่านะครับ จริงๆ สองตัวนี้ผมว่าไซส์มันขนาดพอๆกันเลยนะครับสำหรับ Ant-Man นะ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ Pumpkin Pro เหมือนกันนะครับ รหัสชื่อรุ่นจะเป็น หนึ่งสามหนึ่งสี่สอง นะครับ แปด เมตร คูณ ยี่สิบเจ็ด มิล Power Max นะครับ อ่ะ อันนี้คือทั้ง สี่ รุ่นที่จะเอามาให้ชมวันนี้นะครับ สำหรับทั้ง สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์รับรองนะครับ นี่ครับ จากสำนักงานกลางชั่งตวงวัดนะครับ ก็จะมีมาให้ในทุกๆตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีนะ ตัวนี้ก็มี แต่สังเกตดูนะครับ สีมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ ก็เพราะว่าแต่ละสีเนี่ยจะบ่งบอกของแต่ละปีนะครับ อย่างตัวนี้ สองห้าหกสาม นะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนี้นะครับ สีเขียว สองห้าหกสี่ ส่วนสีเหลืองจะเป็น สองห้าหกห้า นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปีที่ได้รับใบรับรองนั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Compact Size ก็คือตัวเล็กขนาดกระทัดรัดนะครับ Nylon Coat ก็คือในส่วนของเทปวัดเนี่ยมีการเคลือบไนลอนมาด้วย Stainless Steel Protector ก็คือด้านข้างนะครับ จะมี Stainless เอาไว้ป้องกันมาให้ด้วยนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นคลิปที่เอาไว้สำหรับติดเข็มขัดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีการเคลือบนะครับ หุ้มด้วยยางมานะครับเนี่ยหุ้มด้วยยางมาก็คือป้องกันการกระแทกนั่นเอง ในส่วนของระบบล็อกก็คือเป็นระบบล็อกแบบธรรมดานะครับ เนี่ยเราดึงออกมานะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ เวลาจะปลดล็อกก็กดตรงนี้นะครับ เราสามารถล็อกแบบชั่วคราวก็ได้ก็คือกดค้างไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย ถ้าจะกดล็อกแบบถาวรก็กดตึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ ปล่อย ในส่วนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ อันนี้เอาไว้ป้องกันการกระแทกเวลาเราปล่อยเทปเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถขยับได้ ก็จะเป็นหัวแบบธรรมดานะไม่มีแม่เหล็กนะครับตัวนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวผมดึงทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เราเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดนะครับ ภายในเทปวัดนะครับว่าเป็นไงบ้างอ่ะมาดูตัวถัดมาเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มีการเคลือบหรือว่าหุ้มยางสีดำมารอบตัวเลย ป้องกันการกระแทกนะครับ ด้านหลังก็จะมีคลิปที่เอาไว้สำหรับติดเข็มขัดมาให้ด้วย แล้วก็จะมีสายคล้องนะครับ ตัวเมื่อกี้จะไม่มีสายคล้องแขนมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตะขอนะครับ จะมีแม่เหล็กมาด้วยอ่าอันนี้คือพิเศษเลยนะครับ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของทางพัมคินเขานะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนการล็อกนะครับ ก็ล็อกตามปกตินะครับ ก็คือกดแบบนี้นะครับ ถ้าจะกดชั่วคราวก็กดค้างไว้แบบนี้นะครับ ปล่อย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีพลาสติกนะครับ เอาไว้เหมือนกับเป็น bumper นะกันกระแทกนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ Antman Nylon Coat นะครับ ในส่วนของตะขอเนี่ยจะมีแม่เหล็กมาให้ด้วย เป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงนะครับ นีโอไดเมียม ส่วนระบบการล็อกตัวนี้จะเป็นแบบ auto lock นะครับ ก็คือเราดึงออกมามันจะทำการล็อกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าหากว่าจะปลดล็อกก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีพลาสติกที่เป็นลักษณะ bumper นะครับ ป้องกันการกระแทกนั่นเองอ่ะโอเค แล้วก็จะมาถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น nylon wrap นะครับ ก็คือการหุ้มไนลอนนั่นเอง ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับสำหรับตัวนี้ ในส่วน hook นะครับ ก็จะมีเป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงมาให้ด้วย ตัวนี้จะมี upper hook ด้วยนะครับ ก็คือมี hook ด้านบนด้วย ส่วนระบบการล็อกนะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไป เวลาเราดึงออกมานะ ปล่อยมันก็ดึงกลับ เราสามารถกดแบบนี้ หรือจะกดในส่วนด้านล่างก็ได้นะ เขาเรียกว่า double lock นะครับนะครับ
สำหรับตลับเมตรตัวนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันมี upper hook หรือว่า hook ด้านบนด้วยเนี่ย ดังนั้นแล้วนะครับ มันสามารถที่จะอ่านค่าจากด้านล่างก็ได้นะครับ ก็คือมีทั้งสองแถบนั่นเองในส่วนของเทปวัดนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราดึงเพิ่มเติมออกมา ในส่วนนี้จะมี Architect Scale นะครับ ก็จะเป็นสเกลที่เอาไว้เทียบกับพิมพ์เขียว ต่างๆที่ใช้ในงานก่อสร้างนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยๆนะครับ สเกลหรือว่าสัดส่วนอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ สเกลที่มีมาให้จะเป็นขนาด หนึ่งต่อยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับ แล้วถ้าหากว่าเราดึงเข้าไปลึกข้างในไปอีกนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ Architect Scale แต่ว่าในส่วนนี้สเกลมันจะใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งต่อแปด แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งต่อสี่ นะครับ จะเป็นตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีให้ใช้งานสำหรับตลับเมตรตัวนี้ มาดูรายละเอียดของเทปวัดแต่ละตัวกัน มาดูที่ตัวแรกกันก่อน ตัวนี้นะครับ จะมีการเคลือบไนลอนหรือว่า nylon coat มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของสเกลนะครับ ก็จะอ่านได้อยู่ สอง หน่วยด้วยกัน หน่วยนิ้วแล้วก็หน่วยเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบ เซนเนี่ยก็จะมีการไฮไลท์สีแดงไว้ด้วย และถ้าหากว่าเกิน สิบ เซนมันก็จะเป็นตัวเลขเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันจะอ่านง่ายกว่า เพราะว่ามันจะมีตลับเมตรบางตัวที่พอถึง สิบ แล้วพอ สิบเอ็ด แทนที่มันจะเป็น สิบเอ็ด มันกลับเป็นเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะอ่านยากกว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนิ้วเนี่ยก็จะมีแบ่งหุ่นมาให้ด้วย แต่ว่าในส่วนนี้เขาไม่ระบุมานะครับ ก็คือเราต้องอ่านค่าเอง มาดูตัวที่สองกันบ้าง ตัวนี้เป็น Ansmann เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็วัดค่าได้อยู่สองหน่วยวัดนะครับ ก็คือนิ้วแล้วก็เซน หน่วยเซนนี่ก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ว่าหน่วยนิ้วจะมีพิเศษขึ้นมาก็คือมันจะบอกรายละเอียดนะครับของหน่วยหุ่นมาให้ด้วย หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสี่ สามทับแปด อะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้อ่านค่าง่ายขึ้น แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีการเคลือบไนลอนมานะ มันก็จะมีลักษณะมันวาวหน่อยนะครับ มาดูตัวที่สามกัน ตัวนี้จะเป็น Ansmann แบบ Auto Lock นะครับ มีการเคลือบไนลอนมาให้ สำหรับตัวนี้นะครับ หน่วยวัดก็เป็นนิ้วแล้วก็เซน หน่วยนิ้วก็บอกรายละเอียดของหุ่นมาให้ด้วยนะครับ ก็เหมือนตัวที่สองเลยนะครับ เขาจะเขียนตรงนี้ไว้ว่า nylon coat นะครับ มันก็จะทนมากกว่ารุ่นที่ไม่มีการเคลือบไนลอนถึง ห้า เท่าเลยทีเดียว อ่ะ มาดูตัวที่สี่กันบ้าง ตัวนี้จะเป็น Power Max นะครับ เทปตัวนี้จะมีความกว้างมากกว่าเพื่อนนะครับ เพราะพวกนั้นเนี่ย ยี่สิบห้า มิล แต่ตัวเนี้ยความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิล มีไนลอน wrap มาให้ด้วย จะเป็นการหุ้มไนลอนมานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความทนทานในการใช้งานมากกว่าตัวที่ไม่ได้หุ้มมากถึง สิบ เท่านะครับ ส่วนสเกลในการวัดก็จะมีหน่วยนิ้วแล้วก็เซนติเมตร หน่วยนิ้วก็บอกหน่วยหุ่นมาด้วยนะครับ ก็เหมือนกับตัวที่สองแล้วก็ที่สามเหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็ในส่วนหัวนะครับ ก็จะมีแม่เหล็กอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกไม่มี ส่วนตัวนี้พิเศษก็คือจะมี upper hook ก็คือ hook ด้านบนมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของเทปวัดในแต่ละตัว มาทดสอบความแรงของแม่เหล็กกันบ้างนะครับ ที่ติดตรงตะขอนะครับ ผมก็จะเอาติดแล้วก็ให้ตัวมันห้อยไปแบบนี้เลยว่ามันจะเอาไหวไหมนะครับ ตัวที่สามครับผม ก็ถือว่าติดได้แรงเลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักของตัวมันได้อย่างสบายๆนะครับ เวลาเราทำงานคนเดียวพวกงานเหล็กต่างๆเนี่ยสบายเลยนะครับ ไม่ต้องให้คนช่วยจับช่วยถือก็ได้นะครับ มาดูระยะ stand out ของแต่ละเมตรแต่ละตัวกันนะครับ ผมก็จะดึงเทปวัดออกมา ให้ยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่มันจะหักตัวลงนะครับ ผมก็พยายามที่จะให้มือนิ่งๆเข้าไว้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆนะครับ อาจจะมีลมมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็พยายามที่จะให้มันอยู่ในการควบคุมมากที่สุดนะครับอ่ะตอนนี้ขึ้นมาที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ยังสามารถได้อยู่นะสำหรับตัวที่หนึ่งนะครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเราค่อยๆเอาขึ้นทีละนิดละกันนะครับ สอง สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ได้อยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบห้า โอเคอยู่ครับผม สองร้อยหกสิบ อ่ะ สองร้อยหกสิบ นี่ไม่เหลือแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้ระยะก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า เซนนะครับ ตัวถัดมาจะเป็น Ant-Man นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างว่าระยะ stand out จะได้สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เราก็ค่อยๆดึงออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ก็คือ สอง เมตรนั่นเองนะ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สำหรับตัวนี้นะครับ Ant-Man มาดูตัวถัดมา ตัวนี้เป็น Ant-Man เหมือนกัน แต่เป็นแบบ Auto Lock นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้จะทำได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับระยะการดึงหรือว่า Stand Out นะ เราจะค่อยๆดึงออกมาเรื่อยๆ สำหรับ Auto Lock เนี่ยครับ มันก็ใช้งานสะดวกแบบนี้เหมือนกันนะ ก็คือเวลาเราดึงออกมาเนี่ย มันจะล็อกด้วยตัวมันเองนะครับ ตอนนี้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองเมตรสามสิบนะครับ ได้อยู่นะตอนนี้ สองเมตรสามสิบห้า สองเมตรสี่สิบ สองสี่ห้า นะครับ อ่า ก็ประมาณ สองสี่ห้า นะครับ สำหรับตัวนี้ อ่า มาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ Power Max ตัวนี้เนี่ย ความกว้างของเทปวัดเนี่ย มันจะกว้างกว่า สาม ตัวที่เหลือนะครับ เพราะ สาม ตัวนั้น ยี่สิบห้า มิล ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด มิล แล้วก็ทาง Pumpkin เขาเคลมไว้ที่ สาม เมตรนะครับ สำหรับระยะ Stand Out อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูไปเรื่อยๆนะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ ตอนนี้ สองร้อยสี่สิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ อันนี้แทบจะกั้นหายใจกันเลยทีเดียวนะเนี่ย สองเมตรเจ็ดสิบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคได้อยู่นะครับ สองร้อยแปดสิบ โอ้ สองร้อยแปดสิบ นี่ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ สองเมตรเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับ จริงๆแล้วเวลาใช้งานเราก็คงไม่ได้ยืดยาวอะไรมากขนาดนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาลองแบบโหดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวจะมาลองขัดเทปวัดดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะทนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนี่เขาจะมีไนลอนโค้ดด้วยนะ อ่ะ เราก็จะลองขัดขัดเข้าไปนะครับ นะ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ อาจจะมีรอยอยู่บ้าง แต่ว่าโดย โดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ มาดูตัวถัดมาตัวนี้ไม่มีการเคลือบนะครับ ไม่ ไม่เคลือบไนลอนมา อ่ะ ลองดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ไม่ได้เคลือบไนลอนนะ อันนี้ก็อาจจะมีรอยเยอะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะเวลาเราไปใช้งานจริงๆ เราก็คงไม่ได้ใช้งานมันโหดอะไรมากมายขนาดนี้นะครับ มาดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ Ant-Man Auto Lock ตัวนี้นะครับ อันนี้มีการเคลือบไนลอนมาด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าสีมันจะไม่สะท้อนแสงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูตัวสุดท้ายตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้จะมีไนลอนแรปนะครับ ก็มีการหุ้มไนลอนมาให้ด้วย สำหรับตัวนี้ก็คือตามสเปคเขาว่ามันทนกว่าตัวที่ไม่ได้เคลือบถึง เอ่อ สิบเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัวนี้เป็นไงบ้างนะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากทีเดียว ก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะ ทั้ง สามสี่ ตัวนะครับ สำหรับการเคลือบไนลอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่จะช่วยป้องกันตัวหนังสือไม่ให้เลือนหายไปได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ drop test หรือว่าการตกกระแทกกันบ้างนะครับ สำหรับการตกกระแทกเนี่ยผมจะใช้แค่สอง สองความสูงก็พอนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรกับ สาม เมตร เอาแค่พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ มาดูตัวที่หนึ่งครับ หนึ่งจุดห้า เมตร Pumpkin Pro ตัวที่สอง Ant-Man นะครับ ตัวที่สาม Ant-Man Auto Lock แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Power Max มาดูสภาพทั้งสี่ตัวนะครับ หลังจากตกที่ระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร สำหรับระยะนี้ผมว่ายังไงมันก็สบายๆอยู่แล้วนะครับอ่ะอย่างตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านอาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ Ant-Man จะเห็นได้ว่ามันโดนในส่วนพลาสติกนะครับ ก็ยุบไปพอสมควร แต่ถ้าโดนในส่วนของยางผมว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ Ant-Man Auto Lock ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีเป็นปกตินะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง Power Max นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะ การตกกระทบก็ค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรทีเดียวนะ ทีนี้ สาม เมตรครับผม ตัวที่หนึ่ง สาม เมตรตัวที่สอง สาม เมตรตัวที่สาม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม สาม เมตร อ่ะอันนี้คือสภาพหลังจากที่ตกมาแล้ว สาม เมตรนะครับ อ่ะมาดูกันตัวแรกอ่ะโอเค การใช้งานถือว่าปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็มีรอยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ มันจะตกในส่วนยางตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ายางเนี่ยมันช่วยในเรื่องการกันกระแทกได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม ตัวถัดมา Auto Lock นะครับ ตัวนี้มียางหุ้มเกือบรอบตัวเลยนะ ดังนั้นแล้วก็จะปกป้องได้ค่อนข้างจะดีมากทีเดียว การใช้งานนี่ก็ถือว่าโอเค เป็นปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไร มาดูตัวสุดท้ายนะครับ Power Max อันนี้น้ำหนักมันจะเยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ มันก็จะตกแรงหน่อยนะ อันนี้โดนตะขอด้วย แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ดีเป็นปกติ ก็มาลองเทสให้ดูในระยะประมาณหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ได้โหดอะไรมากมาย เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตลับเมตรทั้งสี่จาก Pumpkin เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตลับเมตรทั้งสี่ตัวของทาง Pumpkin เขาก็ถือว่าเป็นตลับเมตรสำหรับช่างมืออาชีพเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SHOPEE LAZADA แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือช่างของทาง Pumpkin ทั่วประเทศเลยนะครับ ราคาค่าตัวก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมลองไปค้นหาในแอป SHOPEE มาให้ชมก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ โดยท่านสามารถไปค้นหาเองได้เลยนะ เพราะว่ารุ่นของตลับเมตรของ Pumpkin เนี่ยเขามีหลากหลายมากจริงๆนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่อยากไปค้นหาเองเดี๋ยวผมใส่เป็นลิงก์สินค้าต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูจากตรงนี้ก็ได้ และในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าท่านไหนเนี่ยซื้อสินค้าของทาง Pumpkin นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างในกลุ่ม Power Tool หรือว่า Hand Tool ก็ตามแต่รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของทางยี่ห้อ Pumpkin เขานะครับเมื่อซื้อแล้วนะครับท่านอย่าลืมลงทะเบียนลุ้นรางวัลที่ทาง Pumpkin เขาจัดไว้ด้วย โดยเขาจะมีไลฟ์จับรางวัลแจกทองกันทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมีการแจกมอเตอร์ไซค์เดือนละหนึ่งครั้งและช่วงปลายปีก็จะมีรางวัลใหญ่ก็คือแจกรถกระบะให้ด้วยนะครับโดยท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจของ Pumpkin ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ